สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะลองนำการ์ดชิเอลตัวธรรมดาครับออกมาเล่นดูเนาะ สืบเนื่องมาจากในอีเวนต์นี้ครับหรือว่าในอีเวนต์ของ Evo Aron ครับทางเกมเขาได้นำการ์ดชิเอลตัวธรรมดาออกมาในหลังในอีเวนต์นี้ด้วยเนาะเพื่อให้เราตามหาอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะได้การ์ดชิเอลตัวธรรมดาครับคุณก็ต้อง หาแมวมา3ใบครับหาแมวมา3ใบเนาะ ซึ่งแมว3ใบนี้นะครับ เพื่อแลกการ์ดชิเอลครับเป็นการใช้วัตถุดิบน้อยที่สุดในอีเวนต์นี้แล้วนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับใบอื่นเนาะและก็ ชิเอลครับเป็นการ์ดลำดับสุดท้ายของอีเวนต์นี้เช่นกันครับมาดูกันว่าถ้าเรากดแลกมาแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่าครับ มาดูกันครับซึ่งเซตที่ผมจัดมาเล่นในคลิปนี้ครับก็คือมีหมวกไทเทเนียมครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือถุงมือไททันนะครับปืนหมัดสวิตช์ครับเอาไว้ เตะฝ่ายตรงข้ามครับให้หมวกไทเทเนียมฝ่ายตรงข้ามหมดครับแล้วเราค่อยดักครับประมาณนี้ และก็อันนี้ใครจะใส่อะไรมาก็ได้ครับก็คือ ผมจะใส่เป็นซุปเปอร์หมีเชฟครับเพิ่มเมืองแพงเข้าไปครับหรือว่าถ้าใครอยากจะใส่โดนก๊อปปี้เข้าไปก็ได้ครับก็ถอดเอาหมีออกเอาโดนก๊อปปี้เข้าไปแทนได้หมดครับประมาณนี้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับ สำหรับในตานี้นะครับเราก็มาพบกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนและได้เป็นคนที่สอง
ตัว สาวน้อยโซฟีครับสาวน้อยโซฟีเป็นการ์ดสุดฮิตด้วยครับการ์ดใบนี้
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เป็นการ์ดสุดฮิตทุกอีเวนต์เลยครับทุกอีเวนต์ถ้าใครรวมถ้าใครเปิดจากแพ็กการ์ดแพ็กฟรีได้หมดนะครับการ์ดใบนี้ ไม่ต้องตามหาก็ได้เองครับ
9
โอ้โหมาถึงก็จะเล่นเกาะแล้ว มาถึงก็จะเล่นเกาะแล้วมาให้เล่นได้ไหม
Double 12
ไอตัวนี้เราอย่าลืมครับว่ามันมีเมืองผุดด้วยครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มีเมืองผุดด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอ ดักแม่งตรงนี้แหละ ดักเลยครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ ถอยหลังไปครับ ถอยไม่เบิ้ลว่ะไอตัวนี้เราต้องอาศัยถอยเบิ้ลบ่อยๆครับถ้าเราถอยไม่เบิ้ลเราก็จะ ไม่ได้เครื่องมือก่อสร้างนะครับ โอ้โหฉลาดว่ะฉลาดว่ะ มันมีวาร์ปอยู่ในตัวครับ
Double 2
โอ้โหลืมไปว่ามันมี อันนี้นี่หว่าครับมันมี
สร้างแลนด์มาร์ค
เลมอนมอนเตอร์ครับ3วันครับ7วันแห่งความสุขหรือเปล่าเขาแจกมา ไอตัวนี้มันต้องโดนหมัดต่อยครับมันต้องโดนหมัดต่อยบอกเลย โอ้โห โอ้โหดูดด้วยครับไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับเขามีดูดด้วยนี่หว่า
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ได้แล้วครับทีนี้เบิ้ล2ครับ โอ้โหออก4ว่ะเตะเข้าไปครับนี่จบวิกแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ซ้อนกันแล้วกัน วางไว้ตรงไหนดี ไม่วางแล้วกันครับ มาตรงนี้มา ตัดการ์ด ก่อนจะตัดการ์ดครับ ก็รับเมนูก่อนนะครับรับเมนูก่อน 70% ครับอย่าให้ผิดหวังโอ้โหตัดการ์ด70ผมพกมาหรือเปล่าเนี่ย70ก็มีนะโอ้โหตัดการ์ดไม่ออกเลย
ยอด
โอ้โหเกินไป มารับอีกหนึ่งเมนูครับรับอีกหนึ่งเมนู ลูกอมผลไม้ครับ debuff ก้อนคูณ2คูณ4อยู่บนหัวโดนเข้าไป ยังไงจะล้มหรือจะกู้ครับจะขายเมืองหรือเปล่า เรียบร้อยครับไม่อยู่แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุด
สำหรับในตาที่2นี้นะครับเราก็มาพบกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ลิงก์เนวาน่าที่ถูกปลุกครับ
ได้เล่น
ซึ่งตานี้ผมได้เปิดเป็นคนแรกนะครับ
เลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ขอ2เซตดูก่อนนะครับ ในคนนี้ครับ รู้สึกว่า จะมีคนใช้เลมอนเตอร์3วันเยอะมากครับวันนี้ที่ผมเล่นมานะเพราะว่าทางเกมเขาแจกมาทุกคนนะครับ แจกทั้งเซิร์ฟเลยครับแต่ว่าแจกเป็นแบบ แบบชั่วคราวครับ3วันนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่างน้อยก็ได้ตักตัวเองก็ได้ครับ สวยงามครับ
10
ถ้าเราเล่นที่เอลครับเราต้อง
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลบ่อยๆครับ เบิ้ลบ่อยๆปุ๊บ
6
แล้วก็ไปไหนก็ได้ครับทีนี้ ขอมาลงตรงนี้ก็แล้วกัน จึ๊บ
สร้างแลนด์
ตักไว้ตรงนี้ ยังไงก็โดนครับบอกเลย
10
ถ้าเราเจอฝ่ายตรงข้ามที่พกหมวกไทเทเนียมมาก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันดักเขาไม่ค่อยอยู่ครับ
12
โดนครับ มียกเว้นไหม มียกเว้น2ครั้งครับคนนี้ รับเมนูครับ มาลาฮอตพอตนะครับก็คือค่าซื้อต่อแพง6เท่านะครับ
ตาฉันแล้ว
เตะไปอีกหนึ่งทีครับ เตะไปอีกหนึ่งที
12
ปากเข้าไป
สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงนั้นมันแพงอยู่แล้วไม่ต้องวางครับวางดักตัวเองไว้ตรงนี้ครับ ชึบ เบิ้ลอีกที
4
โอ้โหเครื่องมือก่อสร้างเราไม่ออกเลยครับ
ตาฉันแล้ว 2
โอ้โห อะไรวะเนี่ย ยังไงครับจะล้มหรือจะกู้ โอ้โหไม่อยู่เลยครับล่วงไปแล้ว สำหรับในตาสุดท้ายแล้วนะครับเราก็มาเจอกับมีเมียนที่ถูกปลุกนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มีเมียนที่ถูกปลุกนะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ก็รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะโดนแล้วครับ โดนแล้วถ้าเขาแปลงร่างได้นะก็คือ มีโอกาสที่เรา จะไม่รอดสูงมากครับถ้าเขาแปลงร่างนะ เพราะว่าเราไม่สามารถดักเขาได้นะ
12
เพราะฉะนั้น
เลือกพื้นที่ที่เตรียมไว้
เราขอเล่นวิกก็แล้วกันครับ
สร้างแลนด์มาร์คฉันแล้ว
อย่างน้อยก็ดักตัวเองไว้ เบิ้ลครับ12สวยงามครับ
12
จึ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขามีอะไรนี่ดีนะที่เขาไม่มีถุงมือไททันครับเดี๋ยวผมขอวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันครับตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ
ตาฉันแล้ว
แต่ว่าเขามีหมวกไทเทเนียมว่ะ
เชิญพักผ่อน
โอ้โหอะไรวะ2 ครั้งแล้วนะที่ผมเห็นน่ะ มีโอกาสตั้ง
6
85% เลยนะไม่ออกครับโอ้โหเกินไปนะบางทีเห็นไหมผมติด debuff แล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมติด debuff แล้วตอนนี้
4
ไม่กล้าทอยเบิ้ล
ตาฉันแล้ว
ผมจะไม่ออกมาแล้วกันครับ
9
ให้เขาลงไป อย่างน้อยก็ได้ทำลายหมวกไป1 ครั้งครับถ้าเขาไม่ warp นะ
12
นั่นไงครับโอ้โหแม่งเล่นยากว่ะ เล่นยากว่ะแม่งมาขังผมแล้วตอนนี้ ชึบโดนขังด้วยครับ
สร้างแลนด์มาร์คดวง
โอ้โหเหมือนวางจุด stop ดัก เพื่อดักเขาอ่ะเพื่อดักให้เขาสร้างเมือง
ดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังกัน
บังคับด้วยครับ บังคับตายด้วย 12M ใช่ไหมตรงนั้นโอ้โหโดนก้อนคูณ4เข้าไปครับ โอ้โห 19M
การ์ดป้องกัน
ต้องกู้ครับจังหวะนี้
ไม่นะ
อะไรวะ ทำไมมันวาร์ปดีจังวะ ไปลงที่คุกไป
2 เชิญพักผ่อนในห้องพัก 2
จะมาขังกรงผมอีกโอ้โห ออกไหมนี่ดีนะไม่ออก
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
มันมีหมวกมันยังครบว่ะ สวยครับ
2
ชึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ออกมาตรงนี้ก่อนครับ เผื่อมันไม่ warp ครับเผื่อมันไม่ warp แม่ง เอาไงเลยทีนี้12ครับ10ก็ได้ครับ โอ้โหออก8ว่ะ
8 ตาฉันแล้ว
ตังก็ไม่มีด้วยครับ
2 เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ขอมาลงตรงนี้ก็แล้วกันครับ ชึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่อยากให้มันเมื่อ12มามันก็ warp อยู่ดีว่ะ วางแม่งตรงนี้แหละมา นั่นไงครับมันมาแล้ว
12
เล่นยากครับเจอกับมีเมียนครับ ทุกวันนี้มีคนมีหมวกไทเทเนียมเยอะมากครับ เยอะมาก เพราะฉะนั้นคนที่เล่นชิเอลก็ลำบากครับลำบากเลยนะครับ ถ้าเจอสลับลุมเข้าไปก็
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นยากครับเล่นยากเลย มีทางเดียวตอนนี้ผมต้องทำการเตะมันเข้าไปครับ ไม่เตะดีกว่าครับเดินหน้าดีกว่าเบิ้ลสอง
Double 2สร้างแลนด์มาร์ค
ขอวางไว้ตรงนี้ครับแล้วก็วางดักตัวเองไว้ตรงนี้
แล้ว
สวยงามครับเครื่องมือก่อสร้างครับโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็วางไว้ตรงนี้ดีกว่าครับวางดักตัวเองตรงนี้ชึบ
ตาฉันแล้ว
คอยจี้อะไรก็ได้ครับเดินหน้านะอย่าถอยหลัง สวยครับ ประมาณนี้ โอ้โหลืมไปครับ <laughs> ลืมไปว่าไม่มีตังค์โอ้โหชิบหายครับ
10
ชิบหายแล้วลืมไปว่าไม่มีตังค์ครับ ไม่น่าเลยครับน่าจะเบิ้ลครบ3ครั้งเนาะแล้วก็มาลงค่อยมาลงตรงนี้ไม่ออกไม่ออก
ตาฉันแล้ว
โอเค เบิ้ล2ได้ไหมนี่ ออกเบิ้ล4ครับ
4
ไม่เป็นไรเราค่อยถอยหลังมาก็ได้
เลือกพื้นที่แล้ว
เบิ้ลถ้าถอยหลังเราต้องมีตังค์นะ โอ้โหไม่มีตังค์ก็เหมือนเดิมครับ โอเคแต่ว่าตอนนี้เรามีเครื่องมือก่อสร้างอยู่บนหัวครับก็เลย สร้างแลนด์มาร์กได้เนาะ
คือสุดยอดนักลงทุน
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ด ชิเอลตัวธรรมดานะครับ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัวสวิตชิเอลนั่งหนาหรอกครับแค่สวิตชิเอลครับมันมีเดินหน้าถอยหลังอยู่ในตัวอยู่แล้ว ถ้าเราจะเล่นชิเอลตัวธรรมดาครับเราก็ถ้าเราอยากเดินหน้าถอยหลังเราก็ใส่หมัดต่อยอันนี้เข้าไปก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นสวิตชิเอลครับมันก็จะไม่เปลืองช่องจี้ครับเราก็สามารถใส่จี้เข้าไปได้อีกช่องนึงครับ เนาะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่อง Mangda Channel TV นะครับเป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีบางวันก็อาจจะมีการ live stream สดในบางช่วงก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันครับกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเรานะครับโอเค ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปรีวิวคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ